Tense คู่สุดฮิตฝอชอบใช้ Hello guys, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I'm going to talk about tenses. A little bit of grammar, okay? I hope you're fine with it. Actually, grammar is very useful, because it helps you to know exactly what you are talking about, what time you are talking about that action or situation. โอ้โห ขึ้นมาก็รัวเลย <laughs> ก็คือรัวว่า grammar ของ tense เนี่ยนะคะ มันสำคัญหรือว่ามันมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยน tense หรือว่าเปลี่ยนกริยาใน tense เนี่ยให้ถูกต้องนะคะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเวลาของ action หรือการกระทำนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ดังนั้นประโยชน์ของมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันว่า tense คู่ที่ว่านี้มันมีประโยชน์ทำให้เราเห็นภาพ action ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ กีได้พูดถึง was กับ were ไปนะคะ was กับ were สามารถใช้กับอะไรยังไงยังไงได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิกได้ที่ตรงนี้นะ ถ้าดูที่ YouTube นะคะ แต่ถ้าเป็น Facebook กีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ กีจะต่อยอดจาก was were คราวที่แล้วนะคะ เพราะว่า was were เนี่ยหนึ่งในวิธีใช้เนี่ยสามารถใช้กับ verb ing. That's right. For example, you can say I was driving yesterday. I was driving เห็นไหมใช้ was กับ ing นะคะ driving นะ Or you can say they were playing football. They were playing football เห็นไหม were playing นะคะ were ก็ใช้กับ ing นั่นเอง was were บวก verb ing เราเรียกมันว่า past continuous นะคะ ไม่ต้องจำชื่อก็ได้ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นในอดีตและมันเกิดอย่างต่อเนื่องในอดีตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น tense ที่ 1 ที่เราจะประกอบร่างประโยคที่เราบอกว่ามันมี2 tense ฮิตโอเคไหม tense ที่ 1 คือ was were แล้วก็ verb ing. Now another one is a normal, a very easy and simple past tense, and the name is past simple tense. ถูกต้องมันง่ายๆนะคะ มันเป็น tense ที่อดีตที่ง่ายๆ มันมีกริยาอยู่ตัวเดียวนะคะ มันก็เลยถูกเรียกตามนี่แหละ ความง่ายของมัน มันเรียกว่า past simple tense คำว่า simple แปลว่าง่ายนะคะ ดังนั้นตัวนี้ใช้กริยาแค่ตัวเดียว นั่นก็คือ verb ช่องที่สอง yes, past tense verb. For example, I might say yesterday I went to the shop. Went นะคะ เป็นกริยาช่องสองแปลว่าไปนะ ไปโดยที่ไม่ได้เน้นว่ากำลังเกิดขึ้นนะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ได้เน้นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ในอดีตนะคะ แค่บอกเฉยๆกว้างๆว่าไปนะคะ เป็นจุดเวลาจุดหนึ่งที่เราทำสิ่งนั้นนะ Or they played basketball together. They played basketball together. เห็นไหมคำว่า played นะคะก็เป็นกริยาช่อง 2 แบบธรรมดาก็คือเติม ed เข้าไปนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็เป็นจุดเวลาใดจุดเวลาหนึ่งเท่านั้นในอดีตนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อเนื่อง ไม่เหมือนกับ was were บวก verb ing โอเคไหม Now let's put them together, these two tenses. For example, I was cooking when you called. I was cooking when you called. เห็นไหมคะ called เป็นกริยาช่องสองแล้วก็บอกว่า I was cooking ทำอาหารอยู่ทำอาหารทำอาหารอยู่ ตุ้งตุ้งแล้วก็แบบกริ๊งโอ้โห เสียงโทรศัพท์โบราณมาก <laughs> นี่แหละนะคะ โทรศัพท์เข้าปุ๊บเป็นเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาระหว่างที่ฉันกำลังทำอาหาร I was cooking when you called นะคะ เป็น tense คู่เป็นประโยคเดียวกันนะ ที่เราเห็นภาพมากขึ้นว่า เฮ้ย มันกำลังเกิดอะไร มันกำลังเกิดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องถูกไหมคะกำลังทำอาหารอยู่ ตุ้งตุ้งทำไปเลยทำทำทำกริ๊งก็หันไปดูหยิบมือถือขึ้นมานะคะ when you called โอเค เราจะใช้คนละ tense กันนะคะ เพื่อให้เห็นว่าอะไรต่อเนื่องและอะไรแทรกเข้ามานะกริยาช่อง 2 เป็นตัวที่แทรกเข้ามา แล้วก็ตัวที่ต่อเนื่องก็คือ was were บวก verb ing นั่นเองนะคะ อันเนี้ยช่วยให้เราเห็นภาพเลยว่า เฮ้ย พอเพื่อนเล่าเรื่องในอดีตอ่ะ มันมีอรรถรสมากขึ้นนึกออกไหม มันแทนที่จะแบบว่า โอ้กริยาช่อง 2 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 ทุกประโยคจนจบเรื่องเอา ไม่เห็นภาพอะไรเลยถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นกริยาที่เป็น was were บวก verb ing จะเห็นภาพทันทีว่า อ๋อ เธอกำลังทำอาหาร เออ คิดภาพเลยว่า อ๋อ กำลังทำอยู่ อย่างนี้ค่ะ นี่คือประโยชน์ของมันนะคะ มันมีอรรถรสมากขึ้นเมื่อเราเล่าเรื่องในอดีตนั่นเอง Let's look at other examples. She was cycling when she saw the accident. She was cycling when she saw the accident. นะ ดูประโยคส่วนแรกก่อนเลย She was cycling คำว่า cycling นะคะแปลว่าปั่นจักรยานนะคะ หรือตัวนี้คำว่า cycling เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนปั่นจริงจังมากกว่านะคะ มากกว่าคำว่า riding a bicycle <laughs> นะคะ อันนั้นเหมือนแบบเด็กๆ ปั่นจักรยานแบบเป็นจักรยานที่แบบไม่ได้ใส่ชุดแบบนักกีฬาจักรยานนะคะ แต่ถ้า cycling เนี่ยมันให้ความรู้สึกของกีฬามากกว่านะคะ ดังนั้นตรงนี้บอกว่าเขากำลังปั่นจักรยาน ถูกไหม She was cycling นะคะ was cycling when she saw the accident. Saw เป็นกริยาช่องสองแทรกเข้ามาระหว่างที่เธอกำลังปั่นจักรยานถูกไหมคะ ดังนั้นมันให้ภาพใช่ไหมว่า อ๋อ ตอนที่เห็นอุบัติเหตุเนี่ย เธอกำลังปั่นจักรยานอยู่ โอเค ก็คือเล่าเรื่องในอดีตแบบอย่างเช่น เราต้องบอกเป็นพยานให้เขาว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอย่างเงี้ย เราก็ต้องเล่าให้มันเห็นภาพนะคะ โดยเฉพาะเล่าให้ตำรวจฟังงี้ถูกไหมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้กีอยากเพิ่มให้ตรงที่ว่าเราสามารถถามคำถามได้เป็นประโยคแบบ เห็นภาพแบบนี้แหละนะคะ For example, the first sentence that we said, it was "I was cooking when you called. I was cooking when you called." ถ้าเป็นคำถามก็อาจจะถามว่า "What were you doing when I called?" นะคะ ตัวนี้นะ What were you doing เห็นไหม Were you doing เป็น were บวก verb ing แปลว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตอนที่ฉันโทรไป ก็คือแทรกเข้าไปตอนที่เธอกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ ดังนั้นตัว called ก็เป็นกริยาช่องสองแล้วก็ภาพของผู้หญิงคนนั้นที่ปั่นจักรยานแล้วไปเจออุบัติเหตุนะคะ เราก็ถามได้เช่นกันนะคะ So the sentence was, "She was cycling when she saw the accident." The question would be, what was she doing when she saw the accident? What was she doing when she saw the accident? เห็นไหมคะ What was she doing? Was doing เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนั้นเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เหรอตอนที่เห็นอุบัติเหตุ เห็นไหมมันเป็นการถามให้มันแบบเห็นภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีถามแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากก็แค่เปลี่ยนประโยคที่กำลังต่อเนื่องนั้นนะมาให้เป็นคำถามนั่นก็คือเอากริยา was were ขึ้นมาข้างหน้านะคะ นอกนั้นก็เรียงกันไปตามปกติเนาะ Okay, the last example would be, "They were coming here when the police pulled them over. They were coming here when the police pulled them over." นะคะก็คือตัวเนี้ยตัวส่วนแรกนะบอกว่า they were coming here, were coming here กำลังมาที่นี่เห็นภาพใช่ไหมอาจจะขับรถมานะคะกำลังมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตำรวจเรียกจ้าตำรวจโบกเลยจ้านะคะ pulled them over นะคะก็คำว่า pulled เป็นกริยาช่องสองแทรกเข้ามาระหว่างที่เขากำลังขับรถมาถูกไหม อันนี้ก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น was เป็น were ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คำถามก็แค่เปลี่ยนเอา was กับ were มาไว้ข้างหน้า อันนี้เป็น tense คู่ที่ฝรั่งชอบใช้ สายฝอชอบใช้ โดยเฉพาะเล่าเรื่องอะไรที่เป็นอดีตมันได้อรรถรสนะคะ ดังนั้นเราจะต้องคุ้นเคยกับประโยคเหล่านี้ และกีได้ใส่ประโยคพวกนี้นะคะ หรือการฝึกฝนนะคะ ประโยคแบบนี้เนี่ยไว้ในคอร์ส Elementary English ไขรหัสสมองพูดอิงรวมแบบไม่ต้องคิด ถูกต้องนะคะ ใครมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าพูดตะกุกตะกักคิดไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยจะพูดอะไรยังไงออกมาดีอะไรเงี้ยจะตั้งคำถามยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมาะกับคอร์สนี้มากนะคะ เพราะว่ากีเนี่ยได้ออกแบบคอร์สเป็นนวัตกรรมของกีเองค่ะ ในการที่จะให้ทุกคนได้ฟังคำถามแล้วก็ได้ตอบคำถาม แล้วก็ได้ฟังซ้ำได้ตอบอีกได้พูดอีกโอ้โหฝึกพูดจนแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่กีได้ใส่เข้าไปในคอร์สนี้แน่นอนคือเคล็ดลับในการไขรหัสสมองเรื่องการเรียนภาษา ให้มันชินให้มันคุ้นเคยทำยังไงดีให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับภาษาแล้วก็พูดภาษาได้อย่างดีนะคะ ดังนั้นตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่จ้า It's November promotion. It's 6,900 baht, but now the promotion is 4,290. อ่ะอ่ะอ่ะฟังเลขใหม่ละกันนะ เดี๋ยวงงนะคะ 6,900 บาทราคาเต็มนะคะ แล้วก็ 1,290 บาทนะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น โอเคไหม Alright, I hope you enjoyed my tenses video. กีพยายามจะแบบว่าอธิบาย grammar ให้มันสนุกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ <laughs> เพราะว่าเวลาแบบพูดถึง grammar ทีไรนึกออกไหมโอ้ grammar หรออะไรเงี้ยจริงๆ อยากให้มองว่ามันมีประโยชน์นะคะ แล้วก็แบบถ้าเราเรียนอย่างสนุกแบบเนี้ยมันก็ดีอ่ะ มันก็ดีทุกอย่างอ่ะ เรียนอะไรก็ได้ ถ้ามันเรียนแล้วสนุกอ่ะ ถูกไหมนะคะ ถ้าใครอยากจะ enjoy learning English, enjoy studying English ก็ทักมาเลยนะคะ ลงคอร์สได้เลยนะคะ Thank you so much for watching and I will see you again next time. Bye.